วันนี้เรากลับมาใน Anime Destiny Simulator นะครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้มาโลกวันพีซแล้ว เมื่อตอนคลิปที่แล้วผมได้รับ quest กับโซโลให้จัดการอาโอคิ30 ตัวนะครับเดี๋ยว เราจัดการตัวแรกกันเลยดีกว่าครับ จัดการตัวหนึ่งได้ตังค์8 ล้านครับทุกคน ตอนคลิปที่แล้วที่ผมบอกว่ามีหลาย ๆ อย่างที่ผมยังไม่ได้บอกครับ คือ ระบบฉายาตรงที่ผมไปเมื่อกี้กับ สัตว์ขี่ตรงนี้นะครับ ซึ่งสัตว์ขี่ต้องใช้ อะไรไม่รู้ในการสุ่มนะครับซึ่งผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันมา เราใช้ ยังสุ่มไม่ได้ครับไข่อันนี้เราฟาร์มตังเพิ่มก่อน ตอนนี้ damage เราต่อหนึ่งหมัดอยู่ที่ประมาณ 40 กว่าล้านนะครับ เมื่อกี้ผมได้อวตารเดี๋ยวเรา กลับไปที่ โลกแรกก่อนครับ แล้วก็ มาที่อวตารตรงนี้ครับ แล้วก็มา เหมือน มันคูณน้อยกว่าหรือเปล่าเนี่ย อาโอคิยิมันคูณน้อยกว่าครับทุกคน อิทาคิที่ผมใช้เนี่ย คือมันคูณ 42 ครับตอนเวล1แต่อาโอคิยิคูณแค่ 24 เพราะฉะนั้นผมจะใช้อิทาคิอันนี้ไปก่อนครับ มาเรากลับมาฟาร์มต่อกันครับ เดี๋ยวถามว่าถ้าเดี๋ยวคาดวันนี้เสร็จเดี๋ยวผมค่อยไปเปิดเอาตัวนั้นเอาครับ มา มีตังค์26 ล้านละเปิดได้2รอบครับ ได้นามิมาครับทุกคน ตัวที่2ก็ได้นามิเหมือนกันครับ มาคูณเท่าไหร่ดูสิบู45ครับทุกคนนี่เวล1นะ คือนารูโตะเลเวล3แต่ว่าคูณ66ครับนามิเลเวล3น่าจะคูณมากกว่านารูโตะอีกครับ ตอนนี้พลังงานผมจาก 50,000 ตอนนี้ขึ้นเป็น 80,000 แล้วครับ มาเดี๋ยว เจอกันอีกทีตอนที่จัดการอาโอคิครบแล้วกันครับ และตอนนี้ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการจัดการอาโอคิ30 ตัวมา quest ต่อไปโซโลนาจะให้อะไร จัดการคอกคูไดเท่าไหร่นะ 25 ตัวครับมา รับ quest เลย แต่ผมเหมือนว่าขอไปดูก่อนครับว่าต้อง rank ต่อไปใช้ up เท่าไหร่ 50 เอามีพอดีครับมา up ไปเลยนะครับ ตอนนี้พลังงานจาก 80,000 90,000 เมื่อกี้ขึ้นเป็น 190,000 แล้วครับทุกคน มาเดี๋ยว ดูที่คอกคูไดอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเปิดอันนี้ก่อนดีกว่าครับ ตอนนี้ผมเปิดเป็นที่เรียบร้อยครับ ได้ลูฟี่มานะครับกับ ได้ลูฟี่ตัว epic ตัวเดียวที่เหลือโซโลนามิแล้วก็อุซบครับที่เป็นตัว rare uncommon แล้วก็ common นะครับ ผมจะล็อกแค่อย่างละตัวเท่านั้นนะครับสำหรับตัวในด่านนี้ นะแล้วผมจะทำการ เอา auto fill จากนารูโตะออกแล้วก็เอามาใส่ที่ลูฟี่ครับ เดี๋ยวออกยังไงเนี่ย เปลี่ยนตรงไม่ใช่เปลี่ยนตรงนี้สิกดที่รูปนี้ใช่ไหมโอเคครับ ทีนี้ผมก็สามารถ freeze นารูโตะ ได้แล้วครับ โอเค เดี๋ยว จัดการคอกโคได25 ตัวอีกครับแล้วทุกคนผมจะบอกว่าคลิปนี้ผมมีภารกิจที่จะลองลง dungeon ระดับ easy ด้วยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวค่อยลงทีหลังรอมันเปิดก่อน แต่เมื่อกี้ผมได้อวตารคอกโคไดมาครับ มาดูกันว่ามันคูณเท่าไหร่ คูณ 36เหรอ มันยังไม่เท่าอิทาชิที่ผมใช้เลยครับ ที่มันคูณ น่าจะ 42 ใช่ไหมถ้าเป็นเวลหนึ่งอ่ะ งั้นผมใช้อิทาชิฟาร์มไปก่อนแล้วกันครับ แล้วตอนนี้ก็เสร็จ quest เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนมาส่ง quest ให้โซโลเลย ต่อไปให้จัดการ หนวดขาวใช่ไหมผมเดา จัดการหนวดขาวครับทุกคน 20 ตัว แต่ผมมีตังค์มัน 3 billion ครับผม และผมก็ได้สุ่มไปนิดหนึ่งครับ ตอนนี้ตังค์เหลือ 2.98 billion แต่ผมได้ตัวมาหลายตัวครับเมื่อกี้ แต่ว่าผมเอาไปอัพให้ลูฟี่หมดเลย ก็ได้มีลูฟี่ 3 ตัวนะครับ ตอนนี้ทำให้พลังงานผม มี 600,000นะครับ ตอนนี้ และ damage ผมอยู่ที่ 700 กว่าล้าน ซึ่ง ตีหนวดขาวเข้าอยู่เลยครับ แต่ กว่าจะฆ่าตัวนึงได้นี่แบบน่าจะนานมากๆครับ ไม่ใช่ไม่ได้มากขนาดนั้น แต่ก็ถือว่านาน คือแบบนี้ไม่ได้เล่นยากอะไรขนาดนั้นครับ เหมือนแบบยิมลีกเลยพวกนี้ครับ คือตอนนั้นผมติดยิมลีกมากๆผมก็เลยลองทำคลิปดูสักหน่อยครับเผื่อมันจะมีคนดูเยอะแต่มันไม่ได้เยอะอะไรมากครับ แล้วมันก็ ฟาร์มยากมากๆเลยแบบยิมลีกตอนนี้ครับ ผมก็เลยไม่ทำคลิปยิมลีกดีกว่า ก็เลยกลับมาทำสอนฟาร์ม King Legacy แล้วก็กลัวทุกคนเบื่อกันครับ ก็เลยมาหาแบบแนวอนิเมะเล่นนี่แหละครับ ส่วนอนิเมะอะไรนะ Anime Ultimate Simulator ผมก็เริ่มเบื่อแล้วครับทุกคน คือมันแบบ AFK ฟาร์มไม่ได้ครับ ผมไม่ค่อยชอบแบบแนวที่มัน AFK ฟาร์มไม่ได้เท่าไหร่ ผมก็เลยอาจจะมาติดแบบนี้แทนแล้วครับมา ตอนนี้ตังค์ผมมีประมาณ 4 billion ครับ ผมซื้อฉายาอันแรกก่อนแล้วกัน คูณ 2 Energy ครับ จาก 900,000 เมื่อกี้กลายเป็น1.8 ล้าน คือแบบนี้มันยัง AFK ได้อยู่ครับ คือแบบ Anime Ultimate Simulator มัน AFK ฟาร์มไม่ได้ครับ มันต้องแบบวิ่งวิ่งไล่ฆ่าทุกตัวใน map อะให้ ถ้าอยากได้ตังค์เยอะก็ต้องวิ่งไล่ฆ่าทุกตัวใน map ครับ แต่แบบนี้เรายืนอยู่เฉยๆแล้วก็แค่ auto click ตีไปได้นะครับ เดี๋ยวพลังงานมันก็ขึ้นเอง ตังค์มันก็ขึ้นเองแหละครับ นี่คือสาเหตุที่ผมชอบแบบนี้มากกว่า Anime Ultimate Simulator นะครับ เมื่อกี้ผมได้อวตารหนวดขาวมาครับ เดี๋ยวเราไปดูซิว่าหนวดขาวมันจะมากกว่า 42 หรือเปล่าสำหรับตอนที่เป็นเวล1นะครับ อุ้ย 60 ครับ ใช้เลย ถึงตอนนี้มันจะยังน้อยกว่าครับ แต่ถ้าเป็นเวล2เวล3เพราะว่าเดี๋ยวมันก็มากกว่าเองแหละครับ มาเดี๋ยว level up ต้องอัพยังไงนะ อ๋อ ทุกคนเห็นบนหัวนี่ไหมครับ ที่มันแบบ คือผมต้องฆ่าหนวดขาวให้drop อวตารอีก 2 ตัวถึงเวลมันจะอัพให้ครับ และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่รอคอยนะครับ ทุกคน dungeon easy ได้เปิดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปลงก่อนดีกว่านะครับ ทุกคน ไปลงกัน มาที่โลก นารูโตะนะครับ แล้วก็เดินมาหลังภูเขาตรงนี้ แล้วก็จะเจอกับทางเข้าประตูเองนะครับ นี่ นะครับประตูเข้านี่ครับประตูเข้า dungeon easy ไปลงกันเอา คือมันให้ลงแบบนี้เหรอผมคิดว่า มันให้ลงคนเดียวครับ มันให้ เหมือน Anime Fighter ตอนเมื่อก่อนเลยครับทุกใครเคยเล่นบ้างครับ Anime Fighter ตอนนี้มันก็ยัง มีคนเล่นอยู่ครับ แต่ว่าผมเบื่อแล้วอะ คือมันตอนนี้มันอัปเดตไปไกลจนผมตามไม่ทันแล้วครับทุกคน แต่เดี๋ยวเราเล่น คือเขาจะไปเร็วไปไหนครับเนี่ยทุกคน ตอนนี้เราเดินตามเขาไม่ทันแล้วครับ แบบเขาอุตส่าห์จัดการเคลียร์ทางรอบๆให้ด้วยนะ เดินตามเขาไม่ทันเลยเนี่ย ถือว่า dungeon ครั้งนี้เราไม่ได้ทำอะไรเลยครับทุกคน เราให้ คนในเซิร์ฟแบกนะครับ เดี๋ยวผมขอตัดตอนที่ลงเสร็จเลยแล้วกันครับ และตอนนี้ก็ลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทุกคนไหนดูซิ dungeon shop เราไม่ได้เหรียญสีแดงๆนี่หรอ หรือว่า มันต้องจัดการมอนเยอะๆหรือเปล่าครับถึงเราจะได้เหรียญ เมื่อกี้ผมไม่ได้ทำอะไรนะครับ แบบวิ่งตามเขาไม่ทันมา แต่อย่างน้อยได้ achievement อยู่ ลง dungeon easy แล้วเราจะได้แบบ โหถ้าเราลง dungeon medium เราก็ได้สล็อตช่อง อีกช่องนึงแล้วก็ dungeon hard ได้เปิดเพิ่มอีกช่อง dungeon insane ก็ได้เปิดเพิ่มอีกช่องครับ แล้วเมื่อกี้เราเพิ่งลง dungeon easy ผ่านเราได้เปิด เราตอนนี้เราสามารถเปิดได้2ช่องมา up rank ก่อนครับ มาเดี๋ยวผมลองไปใช้ระบบเปิด2ช่องดูสิ มันจะเหมือน Anime Fighter ไหม เฮ้ยผมว่าไม่เปิดได้ดีกว่าครับ เดี๋ยวเราใช้ตังค์ซื้อฉายาใหม่ก่อน ฉายานี่คูณ Energy 3 เท่านะครับ ซึ่ง เมื่อกี้ประมาณล้านกว่าๆตอนนี้2ล้านแล้วครับทุกคน ส่วนสัตว์ขี่ผมไม่รู้ว่าเอายังไงครับ ซึ่งเหรียญนี้น่าจะได้จากการลง dungeon เมื่อกี้หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ต้องใช้ 25 เหรียญต่อการสุ่ม1ครั้ง ซึ่งผมมีแค่2เหรียญเอง มาเดี๋ยวเราฟาร์มกันต่อครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการฆ่าหนวดขาวครบกี่ตัวนะ 20 ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไป นี่ฆ่านาในเหรอ นาในคือตัวอะไร นี่ครับนาในทุกคนนะคืออาคาอินุนั่นเองนะครับ นาในมา ซึ่งเราต้องฆ่านาใน15 ตัวนะครับ ไม่ใช่นาในสิอาคาอินุ 15 ตัวเลือด1ตัว 820 billion ครับ ตอนนี้ damage เรา 4-5 billion อยู่เลยครับ คงจะใช้เวลานานอยู่แหละ หลังจากเมื่อกี้มันใช้เวลานานเกินไปในการฆ่าอาคาอินุครับ ผมก็เลย ใช้เงินประมาณ600 ล้านในการสุ่มนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ผมมีซันจิแล้วก็อัพเวลให้มันประมาณ3เวลนะครับ Energy ผมตอนนี้อยู่ที่8ล้านครับจากเมื่อกี้ประมาณ 4-5 ล้านมั้ง ซึ่งก็น่าจะฆ่าได้ง่ายขึ้นแหละ มากว่าจะฆ่าได้ครบครับใช้เวลานานมากๆ ตอนนี้ต้องฆ่าหนวดดำ10ตัวใช่ไหม ลองเบียดหานี่ครับหนวดดำเลือดเท่าไหร่เนี่ย 1.53 ที แล้วตอนนี้ damage เราประมาณ 20-30 B เลยครับ น่าจะไม่นานในการฆ่าหนวดดำนะครับทุกคน คิดว่า แป๊บเดียว หลังจากเมื่อกี้ที่ผมฆ่าหนวดดำตัวแรกผมก็ได้อวตารมันมานะครับซึ่งโอ้คูณ180ครับ นี่แค่เวล1นะทุกคนคูณ180เลย มากกว่าอิทาชิเวล3อีกครับ ตอนเมื่อกี้ผมก็ได้อวตารคาอินุเหมือนกันแต่ผมไม่ได้บอกครับ แล้วตอนใช้ผมก็ไม่ได้อัดไว้ด้วย ก่อนจะฆ่าหนวดดำต่อผมว่าเรา ไปปลดล็อกฉายาใหม่ดีกว่าครับฉายาตอนนี้ผม ปลดล็อกไปถึง อันนี้นะครับ อันที่คูณ5ต่ออันต่อไป เฮ้ยอัน10 trillion เหรอบวกอะไรบ้างนะคูณ2 damage กับคูณ5 energy ครับทุกคนหุ้ย ดีนะ แต่ตอนนี้เราใช้แค่คูณ5 energy ไปก่อนก็ได้ครับ มาฆ่าหนวดดำต่อ และเวลาก็ผ่านไปประมาณ9ล้านปีนะครับถึงผมจะได้ ฆ่าหนวดดำครบ10ตัวมาเดี๋ยวส่ง quest กันเลยดีกว่าครับ หมอนี่ครั้งเหมือนตอนนารูโตะนะครับ รู้สึกความแข็งแกร่งนั่นหรือเปล่าแล้วฉันหวังว่านายยังเห็นมันอีกครั้งมา ตอนนี้สิ่งสุดท้ายก็คือเราต้องฟาร์มตังไปโซนต่อไปครับซึ่ง ใช้มัน300เกือบ 400B แล้วตอนนี้ตังผมก็ 399B ซึ่งก็ครบเรียบร้อยนะครับซึ่ง นี่ก็คือ damage ที่มันคูณเพิ่มมานะครับจากตอนนี้พลังงานผม30กว่า billion นี่นะครับแต่ว่าตีไป damage 100กว่า billion เลยครับทุกคนปกติมันจะคูณแค่2เท่าใช่ไหมตอนนี้มาคูณ4แล้วไปโซนต่อไปเลยครับทุกคน โซนต่อไปจะเป็นอนิเมะเรื่อง อันนี้ดาวนาเมกดราก้อนบอลครับทุกคนดราก้อนบอลผมก็ดูมารับ quest จากฟิวเจอร์ทังก่อน ต้องฆ่าอะไรเนี่ยพิกโกโล30ตัวเหรอ โอเค งั้นไว้มาต่อคลิปหน้าแล้วกันครับ